สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lion Empire CFC คลิปนี้มาพบกับข่าวสารของเชลซีกันอีกเช่นเคย สรุปข่าวสารเชลซีวันที่ 3 กันยายน อันดับแรกคืนนี้มีเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 6 ของเชลซี โดยเชลซีจะเล่นในบ้านแข่งกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รังเหย้าของเชลซี โดยจะลงแข่งขันกันวันที่ 3 กันยาเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ค่ำคืนนี้เชลซีจะไม่มีเอ็นโกโลกองเต้เช่นเคย และต้องเช็คความฟิตผู้เล่นอย่างเทโวชาโลบาและรูเบนลอฟตัสชีกแต่ข่าวดีก็จะได้ลิสเจมที่หายป่วยกลับมาเช่นเดียวกับคอนเนอร์กาลาเกอร์ที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ อาจจะได้เห็นเวสลีย์โฟฟาน่าได้ลงเป็นตัวจริง แต่กองหน้าตัวใหม่อย่างโอบาเมยองความฟิตยังไม่พร้อม และเดนิสซาคาเรีย เอกสารยังไม่เรียบร้อยทั้งคู่จะไม่มีชื่อในเกมนี้ ข่าวแรกมาร์กอสอลอนโซเผยข้อความอำลาเชลซีผ่านทางอินสตาแกรมของเขาอลอนโซได้กล่าวว่าแค่คำขอบคุณมันยังไม่พอสำหรับช่วงเวลา 6 ปีที่เราได้ใช้ร่วมกัน ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ใส่เสื้อสีน้ำเงินคราม และได้ขีดเขียนประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอบคุณแฟนบอลสำหรับการสนับสนุนตั้งแต่วันแรก ต้องขอบคุณพวกคุณที่ทำให้เชลซีเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ดังนั้นมาช่วยกันรักษาให้ธงสีน้ำเงินโบกสะบัดกันต่อไปนะ ผมจะคอยวิ่งขึ้นลงทางกราบซ้ายเพื่อพวกคุณตลอดไป มาร์กอส อลอนโซ Official เชลซีได้ประกาศว่าอามาโดโบยากองหน้าดาวรุ่งวัย 21 ปี ได้ต่อสัญญาใหม่กับเชลซีแล้ว สัญญายาวไปจนถึงปี 2028 เดนิส ซาคาเรีย มิดฟิลด์รายใหม่ของเชลซีได้เดินทางมาถึงศูนย์ฝึกคอบแฮมแล้ว ซาคาเรียย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวจากยูเวนตุส โดยมิดฟิลด์รายนี้จะสวมเสื้อเบอร์ 20 ให้กับเชลซี และ Official ของยูเวนตุสได้ประกาศถึงสัญญาของซาคาเรียว่าเชลซีจะจ่ายค่ายืมตัวของซาคาเรียที่ราคา 3 ล้านยูโร และ add-on 1 ล้านยูโร และจะมีออปชั่นซื้อขาดที่ราคา 28 ล้านยูโร บวก add-on อีก 5 ล้านยูโร แบ่งจ่าย 3 ปีหากเชลซีใช้ออปชั่นนี้ ส่วนเวสลีย์โฟฟาน่าที่ย้ายมาจากเลสเตอร์ด้วยราคา 70 ล้านปอนด์ ทางสโมสรได้ยืนยันแล้วว่าโฟฟาน่าจะใส่หมายเลข 33 ทำศึกให้กับสิงห์บลู ไซมอนจาก The Athletic UK ได้รายงานว่าลิสเจมได้ตกลงสัญญาใหม่กับเชลซีแล้ว ซึ่งหลังจากที่เขาจะหลดปากกาเซ็นสัญญาฉบับนี้ เขาจะกลายเป็นกองหลังที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร คาดว่าเชลซีเตรียมจะต่อสัญญาอย่างเป็นทางการในไม่กี่วันข้างหน้า ไมค์เวอร์วีดสายข่าวจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ได้ไปให้สัมภาษณ์ผ่านทางพอดแคสต์ Kick Off ว่าเอ็ดสัน อัลวาเรสรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากที่การย้ายไปเชลซีไม่ได้เกิดขึ้น แต่ในเช้าวันถัดไปเขาก็กลับมาที่อาแจกและบอกกับเพื่อนๆว่าเขาจะเก็บเรื่องนี้ไว้ข้างหลังเพื่อเพื่อนร่วมทีมสโมสรและแฟนบอล ซึ่งเขาจะทุ่มเทอย่างเต็มที่อีกครั้ง ส่วนเชลซีจะกลับมาไล่ล่าอัลวาเรสอีกครั้งในตลาดซื้อขายช่วงเดือนมกรานี้อย่างแน่นอน เลียมทูมี่และไซมอนจอห์นสันได้เขียนลง The Athletic UK ว่า แหล่งข่าวบอกว่าทีมเชลซีมีการวิเคราะห์นักเตะที่จะซื้อทุกคน จากการที่วิเคราะห์สถิติของกองหลังฝั่งขวามากกว่า 10 คนอย่างละเอียดทำให้เชลซีถอนตัวจากชูกุนเด้และหันไปหาเวสลี่โฟฟาน่าแทน และเชลซีมีแผนที่จะกลับมาหาเอ็ดสัน อัลวาเรสอีกครั้งในเดือนมกราปีหน้า เชลซีได้แจ้งกับเอซีมิลานว่าพวกเขาพร้อมจ่าย 80 ล้านปอนด์สำหรับราฟาเอล เลอา ทอดโบลี่และเคียร์เลคแคปิตอลได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจะต้องมีการทำงานการลงมืออย่างใกล้ชิด เพื่อกำหนดกฎในทิศทางรูปแบบใหม่ โดยกุญแจสำคัญในการตัดสินใจของเรื่องนี้เคยมีความยุ่งเหยิงของเคสลูกากู ซึ่งมาริน่ากานอฟกายาและปีเตอร์เช็คไม่เห็นด้วยกับการปล่อยยืมตัวเขาออกไป โบลี่และเคียร์เลคแคปิตอลได้มีการดำเนินการตรวจสอบทุกแผนกในเชลซี โดยที่ตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาจะไม่ใช่แค่ตำแหน่งเดียวที่จะมีเข้ามาในอีกไม่กี่วัน หรืออีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านี้ สรุปง่ายๆนะครับ เจ้าของทีมทั้งโบลี่และเคียร์เลคจะแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญแต่ละแผนกเข้ามาทำงานด้านฟุตบอลให้มากขึ้นและมีประสิทธิภาพให้มากที่สุด ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Lion Empire CFC กันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ